เดือนนี้ ลุ้น sideway เอาแบบไม่ใจร้อนก็อาจจะ sideway ต่อแล้วก็ค่อยไปในเดือนมีนาก็ได้อาจจะเป็นทรงนี้ก็ได้ เผื่อใจไว้หน่อยอย่างที่ผมบอกอ่ะ ผมไม่อยากให้แบบโอ้โหฟังวิเคราะห์แล้วเอ้ยมันน่าจะขึ้นไว้น่าจะไปไว้อยู่ๆแล้วคุณไปตั้งธงเอาไว้ตรงเนี้ย คุณไปตั้งธงไว้แล้วว่าจะเอาแล้วคุณกลายเป็นว่าคุณไปเทรดด้วยความที่ <coughs> ความโลภ มุ่งหน้าอย่างเดียวเลย จะไปให้ถึงเป้าหมายอย่างเดียวเลย ทางโค้งอะไรก็เหยียบสุดใจสุดทุกโค้ง เจอหลุมก็ไม่พักไม่เบรกคิดว่าอันตรายไหมครับ เพราะฉะนั้นการไปถึงเป้าหมายบางทีมันไม่ได้จำเป็นจะต้องไปโอ้โห สุดทุกดอกไม่ได้สู้ทุกไม้ไม่ได้ ควรจะดูตาม้าตาเรือด้วย ดูซ้ายดูขวา ดูปัจจัยแวดล้อมต่างๆว่าเหตุการณ์สถานการณ์มันเป็นยังไง ผมถึงเป้าแรก 2,300 ครับเป้าถัดไป 2,600 ยังคง มองอยู่แต่อย่างที่ผมบอกว่า ถ้าให้ผมเดาว่าจะไปเมื่อไหร่ผมคาดว่าจะอยู่ช่วงประมาณสัก Q4 หรือ Q1 2025 ครับ ที่ผมคิดว่าจะเป็นช่วงจุดสูงสุดของ ราคาทองปัจจัยพื้นฐานสนับสนุนคืออะไร ที่จะสร้างจุดสูงสุดและเป็นจุดสังเกตตอนที่ดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณสัก3หรือ ไม่ใช่3หรือ3 ถึง 4% ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดันขึ้นไป ตอนนี้ดอกเบี้ยอยู่ 5.5 ไอ้ช่วงที่ปรับลดลงมาเนี่ย ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดันราคาทองขึ้น แต่พอเข้าสู่ช่วง 4% ถึง 3% ไปแล้วหรือลงต่ำกว่านี้ ทองเตรียมลงนะครับ มากันดีกว่านะครับ ภาพสัปดาห์ ก็อย่างที่บอก มันดูดีเกินคาดเกินกว่าที่ผมคาดการ ภาพเดิมคือปิดเต็มแท่ง แต่ตอนนี้ออกมาในลักษณะที่ หางยาว เพราะนั้นสัญญาณแบบนี้ถ้ามองกันในพฤติกรรมแล้ว มันมีสัญญาณบอกในลักษณะว่า มีใครบางกลุ่มบางก้อนบางคน รอรับกันอยู่ข้างล่าง ซึ่งไอ้คาดการณ์ 2020 เราก็ได้เห็นกันแล้ว ซึ่งเป็นสมมุติฐานหนึ่งของผม ได้ลงไปทดสอบ แตะแล้วเด้งเลย เด้งแรงซะด้วย แสดงว่ามีคน pending กันไว้เยอะ น่าจะเดาอุ้ยอย่าไปรู้เยอะขนาดนั้นเลย ระบบบางทีมันจะขึ้นจะอะไรแหมต้อง นะหลายๆคนบางทีแบบโอ้ยตรงนั้น pending ไว้เยอะตรงนี้ขาย มันก็ใช่แหละ แต่อย่าไปบอกว่า pending เลยบางทีใครสักคนหนึ่งนั่งกดสดๆก็ได้ ไม่รู้นะ ถูกไหมแต่เอาเป็นว่าทดสอบรับสำคัญแล้วเด้งเลยครับ แต่ถามว่าเอ้ยจะมาฟันธงว่าจะขึ้นเลย ผมบอกว่าผมก็ไม่ได้แหมเร่งรีบใจร้อนอะไรจะขนาดนั้นใช่ไหม ผมมองในลักษณะแบบ เอาแย่ๆหน่อยเอาแย่ๆหน่อย sideway ไป sideway สัปดาห์นี้ เพราะนั้นสัปดาห์นี้ถามว่าผมให้อยู่สองมุม กรณีที่หนึ่งคือ อ่ะเราเห็นมาแล้วสัญญาณกลับตัวกรณีที่หนึ่งคือ sideway แล้วค่อยไปฟื้นกันสัปดาห์ที่สามหรือสี่ หรือถ้าเกิดเรามองภาพ การปิด doji ใช่ไหม การปิดเดือนเรามองเป็นการปิด doji ก็เอาดีเอาดีก็แค่ราคาเปิดอ่ะ ก็สักประมาณ2,070อ่ะ เพราะนั้นกลับขึ้นมาก็ อันนี้มองแบบ ไม่รีบไม่ใจร้อนเลยนะ ก็คือปิด doji เดือนปิด doji แต่ เมื่อสัญญาณสัปดาห์แรกส่งมาดีๆแบบนี้มันมีความคิดอีกสมมุติฐานหนึ่งที่มันผุดขึ้นมาในหัวผมก็คือ ถ้าไอ้นี่มันแรงมากพอนะสัปดาห์ที่สองยกกลับขึ้นมานะ ไปเลยครับ3และ4ครับ ไปเจอกัน 2,150 นู่นนะ ที่ไฮเดิมก่อนเอาตรงนี้ก่อน ไปตามจังหวะแล้วกัน ภาพ เดย์ ผมมองไม่สวยเท่าไหร่ เอาคุยในกรณีที่หนึ่งก่อนแล้วกันคุยแบบไม่โลภนะครับ sideway สัปดาห์หน้า ยัน sideway ให้ได้ ขอ sideway ทำลายไอ้การ เหวี่ยงอะไรตรงนี้สักหน่อย ขอยันอีกแท่งแล้วค่อยดันขึ้นแล้วกัน ขอยันอีกแท่งแล้วค่อยดันขึ้น ประมาณนี้ วันจันทร์ มันแสดงถึงความไม่มั่นใจเท่าไหร่ เห็นแท่งนี้แล้วไม่มั่นใจเท่าไหร่ แล้ววันจันทร์สัปดาห์หน้าเรามีกรณี sideway ใช่ไหม จันทร์อังคาร พุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์น่าจะเคลื่อนตัวประมาณนี้แหละครับไม่ไปไหนครับ โดยที่ให้กรอบราคาก็คือ นี่ครับ แนวรับ โลเมื่อวันศุกร์เลย สูงสุดไฮกรอบสัปดาห์หน้านะครับคาดว่ามีโอกาสจะเคลื่อนตัวในกรอบนี้ก็คือตั้งแต่ 2,060 ครับแนวรับ 2,020 ครับ ไม่มีทิศทางที่ชัดเจนขอไม่ไปมองเรื่องของแท่งเทียนในเดย์แล้วกัน แต่สิ่งหนึ่งที่แอบมองอยู่นะแต่ไม่รู้จะ ผมจะมองแล้วมันผิดหรือเปล่า คือมันไม่ยืนเทรนด์ มันเป็นเทรนด์ที่มันเคยเล่นเคยทดสอบครับ แล้วมันต่ำกว่าเทรนด์เนี่ยต้องบอก3วันเนี้ย3วันนี้ต่ำกว่าเทรนด์ตลอดเลยครับ ต่ำกว่าเส้นนี้ตลอดเลย อันนี้กังวลอยู่นะแอบกังวลนิดนึง แต่เดี๋ยวขอดูพฤติกรรมทดสอบความแข็งแรงอะไรต่างๆนะครับอาจจะแบบไม่สนใจแล้วก็ได้เพราะว่ามันแลบมาหลายรอบแล้ว แลบมา2ครั้งแบบทำตัวแบบไม่ได้ให้ความสำคัญกับเส้นนี้มา 2-3 ครั้งแล้ว ผมอาจจะมองพลาดก็ได้ แต่เอาเป็นว่าธีมหลักๆจากสัญญาณ week อะมันบวกนะ ธีมหลักๆจากสัญญาณ week มันบวกมันส่งอยู่ เพราะนั้นอาจจะเอา week ค้ำไปก่อน เพราะนั้นด้วยความที่ไม่มั่นใจใน day ตอนนี้ก็นั่นแหละครับพอจะสรุปได้คร่าวๆว่า ลุ้น sideway แล้วกัน สำหรับสัปดาห์หน้า กรอบการเคลื่อนไหวในสัปดาห์หน้าครับที่เราได้ทิ้งกันเอาไว้เมื่อกี้อย่างที่บอกแหละว่าเอ้ยเราลุ้นสัปดาห์หน้า sideway ใช่ไหมเราคุยกันคำว่า sideway เนี่ยแล้วมัน sideway อยู่ไหนล่ะ เรารู้แค่ sideway แต่ว่ายังไม่เห็นกรอบเพราะฉะนั้นกรอบแนวต้าน 2,060 ครับสร้างสวิงขึ้นมาให้เห็นเมื่อวานนี้ กับแนวรับคือ 2,020 ครับ ที่ทำสวิงไว้เมื่อวันศุกร์ แต่ผมนะ่ะกำลังมองว่าราคาน่าจะเคลื่อนตัวในลักษณะนี้ ในช่วงสัปดาห์หน้า เมื่อวาน บนวิเคราะห์ทำไมผมลุ้นให้ปิดสูงกว่า 2,030 ถึงประมาณสัก 40 เมื่อวานจำได้ไหม ที่ผมบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวลุ้นปิดกัน 2,040 เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดมันปิดต่ำ แรงดึงในการ sideway เนี่ยกรอบมันจะมาจบตรงนี้ใช่ไหมพอจบตรงนี้ปุ๊บมัน sideway ไม่ได้ครับ มัน sideway แล้วมันตกกรอบ เพราะนั้นถามว่าถ้าเกิดจะยันอยู่ในกรอบแล้ว sideway ออกไปได้จบสัปดาห์หน้ามันก็ควรจะสักประมาณ 2,040 แบบเนี้ย sideway ได้สบายค้ำราคาได้ฐานค้ำราคาได้บนเป็นต้าน รอหลุด ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยสัปดาห์นี้ในความน่าจะเป็นอย่างที่บอกว่ามันมีอยู่2อย่างก็คือ sideway ไปก่อนเรามองแบบไม่โลภเนาะ มองแบบไม่โลภก็คือ sideway ไปก่อนถ้าเกิดมองแบบโลภก็คือไปเลยวิ่งเลย เพราะว่าตกมาแล้วมันค้ำทีนี้เดี๋ยวรอ sideway sideway หลุดขึ้นมาเนี่ย ไปต่อเลยครับ อันนี้คือกรณีวิ่งไปเลย แต่ขอมองแบบไม่โลภ ยังขอมองแบบไม่โลภเดี๋ยวค่อยว่ากันเอากรอบนี้ก่อน คาดว่าราคาจะ sideway ครับในกรอบนี้